สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญใจโพธิสาวังนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ ปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลผิวพรรณตัวเองนะคะ จะไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ทาโลชั่น ไม่ทาครีมบำรุงอะไรเลยค่ะ จะใช้แต่แค่อาบน้ำถูสบู่อะไรธรรมดาปกติ แต่เวลาจะไปข้างนอกก็จะเอาครีมมาทานิดนึงที่ซื้อตามเซเว่นนะคะ มาทาเพื่อว่าให้ทาแป้งติดหน้าแค่นั้นเอง แล้วพอดีหลานสาวมาแนะนำให้ใช้อโลล่าค่ะ ก็เลยลองใช้ดู กินไปได้ประมาณสองอาทิตย์กินวันละเม็ดนะคะ ก่อนนอนค่ะ วันละเม็ดก่อนนอน กินไปได้สองอาทิตย์ พอดีไปหาเพื่อนเพื่อนเลยทักว่า เอ๊ะทำไมหน้าพี่ขาวขึ้น ป้าไอ้กะกะพี่ก็ดูจางๆลงนั้นเนี่ยรอยบนหน้าพี่ก็ดูตื้นขึ้นด้วย ไอ้เราก็ไม่ได้ไม่ได้สังเกตตัวเองเนาะเราก็กินกินไปเพราะว่าเออเขาให้กินก็กิน แต่ก็เลยก็ทีนี้ก็เลยกลับมาบ้านมาดูมาดูว่าตัวเองเป็นยังไง มาดูที่แขนค่ะ แขนปกติจะเป็นเป็นกระนะคะ กระดำๆเนี่ย มันจะนูนๆขึ้น ที่ที่ตอนก่อนยังไม่กินมันจะนูนๆขึ้นแล้วก็สีเข้มค่ะ แต่เออมานั่งดูตัวเอง เออ สีกะเรามันไม่นูนขึ้นนี่ ดูมันยุบยุบลงไปด้วย มันมันจะไม่เป็นเนื้อนูนๆขึ้นมา แล้วสีมันก็จะจางลงค่ะ มาดูท้องแขนมันก็ดูผิวเรียบค่ะ ละเอียดขึ้น มันจะเหมือนคราบเป็นเป็นเป็นสีดำๆอะไรที่ขึ้นเหมือน เมื่อก่อนนะมันจะเป็นเหมือนขี้เขาขี้ไคลหรืออะไรสักอย่างที่มัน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 ถูไม่ออกนะคะ แต่ตอนนี้ดูมันเกลี้ยงขึ้นค่ะ แล้วผิวละเอียดขึ้นมากเลย เออ มันก็ได้ผลจริงๆนะเนี่ยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่เรากินอโลล่าค่ะ ได้ผลจริงค่ะ อยากให้ทุกคนลองกินดูนะคะ ผิวจะได้สวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ